สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเนี่ยเข้าสู่รายการ Sport Lover และในวันนี้ครับอยู่กับผมพีนายประนพเอี่ยมรือนามนักศึกษาหลักสูตรการฝึกสอนกีฬาคณะศาสตร์วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับ และใน EP นี้นะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยได้ไปรับชม การเตรียมความพร้อมครับของนักกีฬาที่จะไปสู้ศึกในกีฬามหาวิทยาลัยในปีนี้ครับและมีกีฬาอะไรกันบ้าง ไปรับชมได้เลยครับ
ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 48 ในครั้งนี้ ผมเองก็ทำหน้าที่ในการเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาบาสเกตบอลนะครับทั้งในทีมชายและทีมหญิง ในทีมบาส 5 คนและก็ทีมบาส 3 คนด้วยนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยทีมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรา ก็มีการเตรียมร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ weight training นะครับในเรื่องของการฝึกสมรรถภาพทางกาย ให้มีความฟิตมีความพร้อมต่อการแข่งขัน มีการฝึกฝนในเรื่องของทักษะและก็ระบบเกมต่างๆ เพื่อที่จะไปชิงชัยนะครับเหรียญทองมาให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรา ก็ฝากชาวลูกแม่โดมนะครับเหลืองแดงได้ติดตามชมติดตามเชียร์ทีมบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราด้วยครับ
พวกเราก็ได้เตรียมความพร้อมมาในระดับหนึ่งนะครับผมก็ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าช่วงปิดเทอมเราก็ยังคงอยู่ซ้อมกันอยู่ใช่ไหมเราก็เตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งครับผม
ยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราทีมบาสเกตบอลชายธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับการเตรียมตัวในปีนี้นะครับสำหรับนักกีฬาของเราก็ถือว่าสภาพร่างกายประมาณ 7-80% ถือว่าเป็นไปตามเป้า อาจจะไม่ได้ 100%แต่อย่างน้อยก็ได้ผ่านการฝึกซ้อมในระดับหนึ่งด้วยอาจจะด้วยเรื่องนักกีฬาติดภารกิจทั้งไทยแลนด์ลีกด้วย แล้วก็ติดในช่วงของการสอบ final แต่เราก็ยังจัดตารางให้น้องๆมาซ้อมด้วยในการเอาแรงบ้าง แล้วก็ skill บ้างเพื่อควบคู่กันไปในช่วงของที่น้องๆติดภารกิจนะครับส่วนในเรื่อง performance นะตอนนี้ผมมองว่าธรรมศาสตร์เราก็เป็นทีมรอง แต่ว่าเราก็สามารถผ่านไปถึงรอบมหกรรมได้เนี่ยก็แปลว่านักกีฬาของเราก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งก็อยากจะฝากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ทางทีมธรรมศาสตร์ของเราเองก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับสำกับที่ได้ไปรอบใหญ่ในปีนี้นะครับผม
ก็สำหรับการเตรียมตัวในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้นะครับถือว่าเราเป็นทีมที่เตรียมตัวได้ช้ากว่าทีมอื่นเขานะครับเพราะว่าเราติดในช่วงของการสอบปลายภาคก็ ขอให้ทุกๆคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้นะครับถือว่าเราเป็นทีมรองนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ เป็นตัวรองของสายการแข่งขันก็จริงครับแต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ก็ทางเรานะคะ เตรียมความพร้อมอย่างดีมากเลยค่ะตอนเย็นก็ซ้อมอย่างหนักเลยค่ะ แล้วก็เต็ม 100%แน่นอน ทุกคนตั้งใจที่จะไปแข่งรอบมหกรรมนี้มากเลยค่ะแล้วก็หวังเหรียญนะคะ แล้วก็เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จมากก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องทำเต็มที่ค่ะ ในการแข่งขันกีฬามหาลัยครั้งนี้นะคะ เชิญพี่ๆน้องๆเชียร์ลูกหวายโดมธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยในครั้งนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็ซ้อมหนักครับซ้อมทุกวันโดยรูปแบบการซ้อมในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นเน้นในเรื่องของเทคนิคแล้วก็รูปแบบเกมเพื่อเตรียมพร้อมสู่การแข่งขันมากขึ้นครับรวมถึงฝึกซ้อมร่างกายในด้านของความคล่องแคล่วว่องไวครับให้เตรียมพร้อมกับรูปแบบเกมแล้วก็การแข่งขันที่หลากหลายครับก็ทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะเข้าได้อย่างน้อยรอบรองชนะเลิศครับก็ฝากพี่ๆน้องๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพวกเราทีมกีฬาเทเบิลเทนนิสด้วยนะครับ
สำหรับการเตรียมพร้อมในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้นะคะ เราทำการซ้อมกันทั้งหมด 5 วันต่อสัปดาห์ โดยเราส่งแข่งขันทั้งหมด 3 รายการค่ะ โดยจะมีรายการเนวาซ่า fighting แล้วก็มีคาชิวาซ่า ซึ่ง 5 วันนี้เราก็จะซ้อมกันด้วย skill และทักษะต่างๆ ที่แตกต่างกันไปค่ะ ฝากพี่ๆน้องๆ ช่วยส่งแรงเชียร์และก็กำลังใจให้กับพวกเรานักกีฬายูยิสูธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ
ครับก็สำหรับทีมกีฬาของเรานะครับก็จะมีการซ้อมอยู่ตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับแล้วก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับจะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อสำหรับการแข่งขันกีฬามหาลัยครั้งนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมกีฬาธรรมศาสตร์ด้วยนะครับที่เป็นตัวเต็งทุกรายการนะครับโดยเฉพาะทีม4คูณ100 เมตรชายนะครับอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหนะเรียกได้ว่าในแต่ละกีฬานะครับมีการเตรียมความพร้อมได้ปังมากๆเลยนะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยจริงๆนะครับขนาดการเตรียมความพร้อมนะคะยังเข้มข้นขนาดนี้แล้วในวันแข่งขันจะม่วนหลายขนาดไหนครับสามารถรอติดตามได้ใน EP ถัดไปได้เลยครับเพราะเราเนี่ยจะไปบุกถึงที่สนามการแข่งขันจังหวัดอุดรธานีกันเลยครับเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมช่วยส่งแรงใจและแรงเชียร์นะครับให้กับเรานักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการพัฒนากีฬา คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่จะไปทำการสู้ศึกในกีฬามหาวิทยาลัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามรายการ Sport Lover ทางช่อง YouTube AHS THAMMASAT Channel กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ